สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ อัปเดตหน้างานเช้านี้เนาะค่ะ แม่นเช้านี้แล้วเนาะเกอสิเท่งละ ห้าโมง ห้าโมงกว่าละ อ้าวมันผิดละเยะ เห็นว่าอยู่ข้างเทิงกับทิมลงมาทิมลงมาเนาะคิง ค่ะ อันนี้คือก่อ ก่อเสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างหน้านี้ค่ะ อันนี้คือวันนี้จะฉาบก่อนนะคะ ฉาบข้างในก่อนเนาะค่ะ ข้างนอกฉาบทีหลังเนาะค่ะ แล้วละ
การ
ค่ะ ช่างเทอดก็เริ่มฮดแผงแล้วเนาะค่ะ น้ำฮดแผง เริ่มจะฉาบแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เอาสองแผงนี่บ่
แม่น
อ๋อ
แผงพอ
เอาสองแผง ข้างในใครอยู่เนาะ มัน มันมีสูงกว่าเรือทางนอกนี่ <laughs> นั่งร้านสามตูพุ่นแล้วเนาะ ค่ะดูการทำงานของทีมช่างเนาะค่ะ สมปูนสองกระบะเลย เป็นลาบแล้วละคิงเลย อืม สร้างซักไปเซอร์สร้างซัก หาอุปกรณ์เครื่องมือบ่ แล้วของเคก็แล้วเสิร์ฟน้ำหลายโพด ไปเอาไปเอาปูนมาเสิร์ฟเมื่ออีกใส่กับปูนมาเสิร์ฟ มันขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย
จะแกะเราปะไว้จะ
ป้าไว้บ่ อืม มาสร้างซักไปหาเครื่องไม้เครื่องมือยังไม่เห็นอยู่บ่
แม่น ไม่โดนดอก
เจ้าไปเผือมาโดนๆนะ
มันจะสั่งสอนกู เดี๋ยวมันโดนดอกมันจะสั่งสอนกู
มาโดนครับ จักมือได้จ้ะ
ได้ละบ่มีอะไรกับมือนึงละมันสิแลกจ้า
ลุงได้เลขเด็ดมา
ไอ้ ฮะ
ได้เลขเด็ดมา
ฮะ
ได้เลขเด็ดมา
เด็ดจังไงเด็ดก็ขาดไปตัว
เด็ดเด็ด
อืม
ไปแคบไปอยู่
แบบไหนเด้อ
ก็เลยเดี๋ยว
นะเลขเอ็ด
ฟังคักๆนั่นแหละ กูบ่เข้าใจกับมึงเลย
ยศเทียนนะ
โอ้กูยศเยี่ยม ไอ้ยศมึงน่ะ
ไป
โอ้ยกูก็ยศเป็น
อยู่ในโทรศัพท์แคปไว้อยู่
ไอ้ยศมาเลย เพราะว่าข่อยจังไหนมันยศไปเลย
ให้มามีแต่เลขเป็นเลขต่ำนะ
เอาเราเลยหวยบ่ที่เราเลย
หวยเหรอ
โอ้หวยก็ว่าหวยได้ไหม กูนึกว่าเอามาแต่น้ำคู่สวนเขาได้กินบ่ อยู่บ้านเขาเนี่ยบ่
อีคิงซื้อแล้วบ่อีคิงอ่ะ
เอาเงินมา ซื้อเงินไปต่อ หืม ซื้อเงินสดดีกว่าซื้อเงินสดเงินสดเด้อซื้อเงินเงินเงินเด้อ
อันนี้ก็เงินสด อันนี้ก็สดสดคือกันกัน
ไม่ใช่
ไม่เด็ด ให้แค่ว่าอยู่ไอ้หวยใต้ดิน
เยี่ยมไปเยอะเลย
<laughs>
เนี่ย โอ้ยจะไปเพาะกี่ปูนใช่ไหมล่ะใต้แล้วฮอนได้หรืออะไร ใต้ฮอนเลย คิดว่ามันจะก่อนเลย เอาก่อนมาตามมันหน่อยดิ
ว่าเจ้า แต่ว่าเจ้า
เราเลยนะดูใส่
จะไปเชื่อแน่
ไปไหนเนาะ ไปยังไง ไปคุณละ
นี่ค่ะยังสมปูนอยู่เนาะค่ะ
ไปกินปลาเถอะ
ช่างเทอดก็
ดูสอนเรา
หดแผงเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ
ถ้าแค่เอาน้ำมันให้ยุ่งเถอะ
สมไว้แล้วสองกระบะเนาะค่ะปูนแล้วโพดก็เลยสมมือเนาะค่ะรอ
ถ้าเราไปแค่ตำรวจดู ไปกับไปเถอะเพราะเราไม่ได้ ได้กูขอเอาเรื่องมา
ค่ะโอเคจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะฝากช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้ากราบขอบพระคุณ
โอ้ยมันจะถ้าเราไปเดียวเนาะ
เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกๆท่านคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาจ้า
ไปหอยบ่ ไปอยู่
ค่ะ
กินปลา
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
เนาะ
ฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ
บ้านเนี่ย
กราบขอบพระคุณมากจ้า
บ้านขอ
พวกความพวก
ได้เลยเหรอ
ขอซื้ออะไรหรอ
ตอนนี้ลูกข่อยมักมักเลยเหรอ
เหรอ